สาม
เพชรโสหลุบบั้งไฟแสน
ฐานหนึ่ง
ท่อสามเพชรโสหลุบ
ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกประกาศทำเวลาได้หลายขอทีมงานเพชรโสหลุบจงโชคดีโชคหมานสามสองหนึ่งไป
เพชรโสหลุบ
เป็นได้ยากแท้
เพชรโสหลุบไปแล้ว
เพชรโสหลุบ มันโบได้บังไฟทอสามโบนังฐานเด้อ
เออ ท่อสามมานั่งฐาน
เป็นสูตรของเขา เพชรโสหลุบนะครับ
เอามาลงมา
ไป
จุดกระสร้างมันเบิดเวลาแล้ว
มาเบิ้งใช่ไหมเขาจุดให้เบิ้งละ
มารับรางวัลเนอะผู้ไหน รางวัลนี่มีของไผ่
เบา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  ที่นี่เลย เออ
ไปโลด พอดคุณอยู่ไก่อยู่สุรินทร์เราบริกินเจ้า
แม่นแล้ว
มาแล้วพี่น้องไฟแสน
มาหาเมียยายโสทีบาวดอกคุณ
บั้งไฟแสนมาแล้วมาแล้ว
บอกมีแต่คนตัว อยู่เป็นโสดๆนะ นี่ ตามชัดเจนนะครับ
กันหนาเลย
ขึ้นใสลงผ่าน
มาระวัง
ตรงตรงอยู่ด้านขวาของช่องน้ำเงินนะประมาณหาว่าครับฝ่าเท่าๆหาเบาแล้วชัดเจน เบาดีเบาดี ร้อย ยี่สิบผ่านไป
วัยรุ่นมือดำ
ฝ่าเท่านะ
ใช่ ใช่วัยรุ่นมือดำบ่ลูก
ครับบ่บ่ว่าของเพิ่นครับของไอ้เขาเจ้าครับ
อ๋อเป็น
ไม่ไม่ได้เขาเจ้า
เท่าไล่ขวา
อ๋อ
มาคือเก่าละจ้าทีมงานตายค่ะ
ลงมาหาฝ่าขาวเจียงนะครับ
ใช่ ค่ายอหย่างนี่
ร้อยห้าสิบผ่านไป
ค่ายหยังครับค่ายหยัง
หนุ่มน้องผักแว่นครับผม
พี่น้องสิลงมาหาฝ่าขาวแจ้งๆนะครับฝ่าขาวแจ้งๆลายๆนั่น ตำแหน่งหางนะครับ ฝ่าขาวแจ้งๆร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
แต่ว่าใส่เสื้อเป็นเสื้อว่ามีบั้งไฟนี่ก็มาเป็นฐาน
สอง ขึ้นพร้อมกันสองฐานเลย
เอาหาหูหาปองนะครับ ฝ่าเท่าๆนะครับด้านขวาของวงควันของตัวเองครับ
สองฐานเลยพี่น้องขึ้นพร้อมกันเลยเนาะเดี๋ยว
ร้อยเก้าสิบผ่านไป
นี่สิวัดแสงบ่นี่ สิวัดแสงบ่หรืออย่างนี่ อันนี้สิวัดแสง
มาหาปองไป สองร้อยผ่านไป
ฐานหนึ่งกับฐานสองเนาะ อันนี้สิวัดแสงพี่น้อง
มาถึงช่วงนี้อยากจวงแน่เด้อบัตร
สิทธิ์วัดแสง สิทธิ์วัดแสง
เริ่มจะหนักหัวแล้วนะท่าน
ไฟแสงขนาดท่อหาพี่น้อง
ช่องแจ้งๆนะครับ ยี่สิบผ่านไป
พร้อมกันแล้วพี่น้องสองฐานเนาะ
สี่สิบผ่านไป ยังอีกสูงเอ้าฝนตกอีกแล้ว ป่าสีเทาครับหลุดลงมาจะเป็นป่าตัวใหญ่ๆต่ำลงมา
ตรวจสอบไม่มันดังครับสองร้อยห้าสิบห้า ไม่บดังด้วยว่างันขอโทษหลายๆครับ
เอ่อ หมอ บั้งไฟน้อยไฟน้อยนะครับเกิดความเข้าใจผิดกันเนาะ เกิดความอัวอัวเนาะเป็นอัวเป็นว่าที่ไหนล่ะ ตอนนี้
ขึ้นฐานพร้อมกันพี่น้องทั้งสอง
คณะกรรมการจัดงานบอกว่าให้พูดได้
บังเลยเนาะ สิทธิ์วัดแสงแล้วก็
น้องป๊อกป๊อก
หนุ่มน้องแว่นครับ
เพียงยี่สิบ แมนแมนมันติดสมัครนั่นละถึงแล้ว ออกรายการ อ่า ทั้ง ลำดับครับ ไอ้ส่งตัวแทนมาผมกันเลยครับ อ่ะขอสอง ฐานน้อยอันเบอร์
เที่ยง
บรรยากาศกับครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเนาะ
น้องป๊อปป๊อปบอก
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ราคาครับ เพียงยี่ ขออนุญาตครับขออนุญาต
เอาถอยถอยถอยนั่นอีนั่งนั่น
ขยับนะครับขอทีมงานน้องป๊อปป๊อป
เดี๋ยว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 เบิ่งคนก่อนนั่น
เออเกิดที่ฮอด ขอทีมงานน้องป๊อปป๊อปจงโชคดีได้โชคหมาน
นั่น
สามสองหนึ่งไป
พี่น้องบ่บ่ย่านบ่คือบ่อยู่ใกล้แต่คือ ถอยออกมาหน่อยครับถอยออกมาหน่อยไม่อย่าไปไล่กัน
เอาฝนมาอีกแล้วพี่น้อง
นั่นตัวหลักคำว่ามันเป็นแนวนี้
ฝนมาอีกแล้วฝนมาอีกแล้วเดี๋ยวจุดมาบั้งไฟแสนเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวผมก่อนค่อยลงมานะครับฝ่าขาวที่แจ้งครับนี่พี่น้องรถเจิบรถเจิบลงมา
ฝนมาอีกแล้วพี่น้อง
เขตนี้ไล่ครับ
ต่อกับตากฝนแล้วว่า
รถระดับ ตึม ร้อยสามสิบห้า
อ๋อ ฝนมาพาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ต่อแรงกับโฮมแล้ว <laughs> ต่อสิทธิ์วัดแสง
เข้าใจถือครับท่านอ่ะเข้าใจถือกันแล้วบังไฟแปดสิบเส้นบังไฟจอสองกันจูดไปเรื่อยๆเด้อท่านเด้อแต่ว่า บังไหนที่บ่ลงทะเบียนบ่ได้ท่านเอามาจูดไล่หน้าฐาน
ฝนตกลิ้นแซงแสะแซงแสะพี่น้องเอ้ย
ไอ้เบาน้ำเนี้ยเห็นว่าก็ได้
เถียงกันเอาสุดท้ายตีพี่หกก็ไปกินจอย อ่ะบอลบอลมาเก็บเงินค่าหางในนายเซ็ตองค์กรตะบัด
ทีมงานกำลังมัดหางเนาะ สิทธิ์วัดแสง บ่รู้จักว่าบางใดสิจุดก่อนเนาะตัวใดเร็วกว่าตัวนั้นน่ะจุดก่อน คิดว่าบางนี่สิจุดก่อนเนาะพี่น้อง ทีมงานมัดหางซอยกัน บรรยากาศฝนตกรินเนาะ โอ้ พายุเข้านะพี่น้อง พายุเข้า
อาสลับสิบสามสิบ
สิทธิ์วัดแสงสิบสามสิบ
มีอยู่สี่หมื่นสองนะครับอาคุณสนอกสนใจครับสร้างนะครับมีอยู่สี่หมื่นสอง
สิบ
นายกน้อยลอยเมียมาคุยกับปัจจัยสร้างด้วยท่านนายกน้อยลอยเมียเชิญ
สิบสามสิบ
แฟนพันตังนะครับพี่มาทั้งสุดจับเวลาท่าน
สิทธิ์วัดแสง
ปัจจัยสร้างมีอยู่ มีอยู่สี่หมื่นกว่านี่เอามาคุยกับเพื่อนเบิ้ง สิบวัดแสงหนึ่งยี่สิบสี่สิบ เอาคุยกันก่อนท่านขอบังอีกก่อนนะครับตรงต่อเลยนะ
สิทธิ์วัดแสงหนึ่งยี่สิบสี่สิบว่าซั่นพี่น้องมา
ต่ออยู่ใส่ละ
สิทธิ์วัดแสงหนึ่งบ้าง
ต่อมามานั่งมา
ฐานที่หนึ่งเนาะสิทธิ์วัดแสง
เออ เออถือไปขึ้นไปน้ำกันนั่นแหละ ให้ด้วย อาฐานสองนั่นของภายในแจ้งซื้อเนี่ยมันจะได้ลงไว้ ซื้ออย่างนั้นฐานสอง ตอกไฟไผ่นั่น ฮะ อังเปา
บรรยากาศในงานบุญบั้งไฟพี่น้อง ตำบลหนองขุ่นใหญ่อำเภอหนองพอกเนาะ
พี่น้องที่อยู่ใกล้ๆฐานบั้งไฟนะครับ
เป็นงานบุญประเพณี
ขอความร่วมมือ ถอยด้วยนะครับ ถ้ามีอันตรายเกิดขึ้นมานะครับ ประกันเขาก็จะสอบว่าคุณออกห่างถึงร้อยเมตรไหม
ครับผม
นะครับ ถ้าไม่ถึงร้อยเมตร กรรมการจัดงานก็น่าจะได้จ่ายเอง ประกันเขาไม่ได้จ่ายนะ
ครับผม
ก็ ช่วยให้ความร่วมมือนะครับ ออกห่างๆหน่อย
พี่น้องได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์บอกนะครับเนื่องจากว่าเป็นความเป็นห่วงเป็นใยจากคณะกรรมการผู้จัดงาน บ่อยากให้อิหยังเกิดขึ้นพี่น้องนะครับแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะลำบากเพราะฉะนั้นแล้วนะพี่น้องนะครับในวงกลมที่ทางคณะกรรมการจัดสรรในให้ท่านทำตามกฎระเบียบหมู่บ้านด้วยนะครับ โอ้มือต่อคือท่าแป้งกินเด็กอนุบาลแต่นั่ง กำลังเลิกเรียนบอก
หืม ตาดีแท้ดอก
ยองได้แต่น้องนุ่งเจ้าของนี่ละน้องบนงกับบยองดอก อ่ะลุนไปครับบอกให้เขา